มาแล้วครับกับโกสนราคาโปรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทวันนี้ไม้สวยๆเพื่อให้ท่านนั้นได้ไปจัดบ้านต้อนรับปีใหม่กันเลยครับมาดูต้นแรกกันเลยครับผม เริ่มที่ต้นแรกต้นนี้เลยครับผมนะซับประเสริฐครับซับประเสริฐฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับไม้สูงประมาณสี่สิบเซนถึงสี่สิบห้าเซนเลยทีเดียวครับต้นนี้ฮะดูครับนะสวยๆแบบนี้ในกระถางหกนิ้วครับนี่ฮะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมนะสิบแถมหนึ่งกันไปเลยครับผมนี่สวยๆฮะนะซับประเสริฐครับผมเอาไปเลยครับกับซับประเสริฐสวยๆต้นนี้ครับ นะอ่ะต้นต่อมาครับผมนะต้นนี้ฮะว้าวไม้ฮะใครชอบฟอร์มแบบนี้ครับผมนะไม้ใบยาวไม้ใบเหลืองสวยงามแบบนี้ฮะน้องพร้อมที่จะลงในกระถาง สิบ เอ่อแปดนิ้วได้แล้วนะครับผมนะไอยาราครับไอยาราสวยๆแบบนี้ครับจากกระถางหกนิ้วแบบนี้สามารถไปลงกระถางแปดนิ้วได้เลยครับผมนะสวยงามมากครับไอยาราฮะนะไม้สวยฮะบานได้ใจเลยทีเดียวครับนะใบแน่นๆครับแล้วฟอร์มขอบอกเลยใบร่วงยากนะฮะเอ้าต้นนี้ครับไอยาราครับให้ไปในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมนะเอาไปเลยนะนะราคานี้รวมส่งแล้วครับผมนะมีบริการเก็บเงินปลายทางจ่ายกันหน้าบ้านหน้าเรือนได้เลยครับผมนี่ต้นนี้ทองพันช่างครับแหมทองพันช่างนี่สีเขาจะแดงแดงแบบนี้ครับผมนะทองพันช่างครับแล้วยอดเดินดีของนายหัวไม่ต้องห่วงครับผมนะเพราะไม้นี่ฮะนะร่วมปีแล้วเท่านั้นครับผมเราจะให้ท่านนั้นได้ไม้สวยไม้งามกันเลยทีเดียวครับสำหรับทองพันช่างครับผมต้นนี้ฮะนะตามด้วยต้นนี้ครับ เสริมบารมีครับแหมสวยนะสีเหลืองครับสำหรับคนที่ชอบสีเหลืองๆแบบนี้ครับผมนะเสริมบารมีครับผมฟอร์มสวยมากฮะใบแน่นเลยทีเดียวครับกับเสริมบารมีครับนี่อ่ะต้นต่อไปครับผมนะ ชมพูพานทิพย์ครับ ต้นนี้ชมพูพานทิพย์ครับยิ่งกัดสียิ่งเป็นสีชมพูนะฮะสวยงามเลยทีเดียวสำหรับชมพูพานทิพย์ครับผมนะนี่ฮะ นะฟอร์มสวยๆแบบนี้ชมพูพานทิพย์ครับ
ประกายดาว
ตามด้วยต้นนี้ฮะประกายดาวครับผมนะประกายดาวครับนี่ฮะนะสวยๆงามๆแบบนี้ครับชื่อก็เพราะด้วยนะแล้วใบเขาจะเป็นจุดแบบนี้ครับผมนะประกายดาวครับนะอ่ะต้นต่อมาครับ นี่ฮะ จันทบูรณ์ครับผมนะสวยเลยทีเดียวครับต้นนี้ฮะใบแน่นดีมากเลยจันทบูรณ์ครับนะสวยๆแบบนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับนะราคานี้รวมส่งครับมีบริการเก็บเงินปลายทางจ่ายกันหน้าบ้านหน้าเรือนครับสำหรับคนที่จะหาไม้ไปต้อนรับปีใหม่แต่ราคาไม่แรงนะนะเอาไปเลยในราคาสิบแถมหนึ่งครับผม นี่ฮะต้นนี้ลูกกำแพงเพชรครับแหมใบยาวสวยนะฮะนะแล้วสีสันแบบนี้ครับผมใครไปใครมาก็น่ามองเลยทีเดียวครับกับหน้าบ้านแบบนี้ฮะนะอ่ะต้นเดียวส่งไหมนายหัวส่งครับผมนะครึ่งต้นส่งไหมไม่ส่งนะครึ่งต้นนะเอาต้นเดียวก่อนนะอ่ะนะนี่ฮะสิบแถมหนึ่งครับผมนะนะลูกกำแพงเพชรครับต้นนี้ฮะ ตามด้วยต้นนี้เลยทีเดียวฮะกำลังงามมากเลยนะสีสวยเลยทีเดียวครับสีสง่าครับนี่สีสวยไหมฮะเพราะเขาชื่อสีสง่าครับผมนะดูฮะนั่นลำต้นใหญ่ยาวเลยทีเดียวครับผมนะต้นนี้ประมาณสี่สิบห้าเซนจากปากกระถางครับผม สวยๆแบบนี้เอากันไปได้เลยครับ แล้วตามด้วยนี้ฮะอุดมสุขฮะแหมดูสีเขาดีครับนะแล้วกิ่งเขาเริ่มออกแล้วด้วยครับผมนะอุดมสุขครับผมนะสวยๆแบบนี้ฮะไม้สวยไม้แปลกแหวกแนวเอาไปเลยครับอุดมสุขฮะนะสีสวยขนาดนี้อ้าว add ไลน์ได้ที่เบอร์ศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่นะครับผมนะนี่ฮะไม้สวยๆแบบนี้ฮะนะหน้าหนาวแบบนี้ครับนะเขาบอกว่าหนาวได้อีกยาวฮะแล้ววันนี้ฮะนะเอาไม้ไปแต่งเลยฮะต้อนรับปีใหม่นะคริสต์มาสนี้ปีใหม่นี้รับรองครับผมนะว่าบ้านคุณจะสวยเต็มไปกับต้นไม้ที่สวยๆไปวางหน้าบ้านแล้วราคาประหยัดแบบนี้ครับนะในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งฮะดูยอดสิครับนะต้นนี้ยอดเดินดีมากครับนะต้นนี้
อารี
อารีครับนะใบแน่นๆกันเลยทีเดียวสำหรับอารีครับผมนะเอาไปครับอารีฮะนะแล้วนี่ฮะยูโรป้าครับ ยูโรป้าครับผมนะฟอร์มใหญ่แล้วนะ นะใบใหญ่แล้วครับนะฟอร์มใหญ่แล้วฮะนะไปให้เขากัดสีอีกหน่อยนี่สวยเลยทีเดียวสำหรับยูโรป้าครับผมนะ อ่ะต้นต่อมาครับต้นนี้ฮะ นะสีบุษรินครับผมนะใบใหญ่ฮะสีเหลืองครับสำหรับคนที่ชอบสีเหลืองนะฮะนะใบสวยๆแบบนี้ครับผมนะเอาไปกันได้เลยครับสำหรับสีบุษรินครับผมนะนี่ สวยๆกันเลยทีเดียวครับ แล้วนี่ฮะเขาแกะทองคำครับนะเป็นฟอร์มพุ่มแบบคู่ให้แบบนี้ไปเลยฮะสำหรับเขาแกะทองคำครับนะสวยเลยทีเดียว นะอ่ะต้นต่อมาครับ
มีพิเศษเลย
นะตวงทองฮะมาเป็นไงสองกิ่งเลยทีเดียวตวงทองครับนะสำหรับคนที่ชอบสีเหลืองฮะนี่ฮะแหมเหลืองก็หลายเหลืองแดงก็มีหลายแดงฮะต้นนี้ตวงทองครับผมนะต้นต่อไปครับผมนะต้นนี้ฮะ
ร่มเกล้า
ร่มเกล้าฮะร่มเกล้านี่เป็นไม้ที่โตไวฮะแล้วเขาเนี่ยจะแตกกิ่งสาขาด้านบนได้ดีมากฮะแล้วเขาจะเป็นทรงพุ่มได้ไวมากฮะนะนี่เราทำทรงไว้ให้ท่านแล้วแล้วนี่เป็นไงมีหลายกิ่งเลยทีเดียวสำหรับร่มเกล้าครับผมนะยิ่งกัดสียิ่งแดงครับพี่น้องสำหรับคนที่ชอบสีแดงๆนะครับนะต้นนี้ยอดขุนพลครับยอดขุนพลนี่ใบเขาจะหนาๆใหญ่ๆนะยิ่งกัดสีเต็มที่นี่เขาจะแดงได้ใจเลยทีเดียวสำหรับยอดขุนพลครับผมนะนี่สวยๆแบบนี้ครับเอาไปได้เลยครับยอดขุนพลครับผม นะอ่ะไม้ใบยาวสักต้นครับต้นหลายคนตามหาเลยทีเดียวท่าม่วงครับผมนะท่าม่วงครับเราทำฟอร์มแล้วนะฮะและยอดเดินดีแบบนี้แล้วเขาพร้อมที่จะโตให้ท่านแล้วครับผมนะสำหรับท่าม่วงครับนี่สวยๆแบบนี้เอาไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับผมนะเอาไปได้เลยครับนะที่เบอร์โทรมาตามนี้เลยศูนย์หกสาม หกเก้าเจ็ด สี่หกหกสี่ครับผมต้นนี้ต้นต่อไปครับนะ บ่อพลอยครับบ่อพลอยครับผมนะพบรักที่บ่อพลอยที่เมืองกาญหรือเปล่าฮะเอาต้นนี้ครับผมนะมีกิ่งสาขาด้วยนะครับบ่อพลอยฮะนะสวยงามแบบนี้ครับผมนะไม่ต้องไปถึงเมืองกาญแล้วฮะมาที่นี่ฮะนะหน้าบ้านคุณได้เลยครับผมนะบ่อพลอยครับ แล้วนี่ฮะ มณีนพรัตน์ครับผม นะมณีนพรัตน์ครับนะต้นนี้ฮะนี่สวยๆแบบนี้ใบบิดเป็นเกลียวกันเลยทีเดียวสำหรับมณีนพรัตน์ครับผมอ่ะต้นต่อไปฮะ ต้นนี้ฮะโชคอุดมทรัพย์ครับผมนะยิ่งกัดสีเต็มที่ใบจะยิ่งแดงครับโชคอุดมทรัพย์ครับผมนะสวยๆแบบนี้เอาไปเลยฮะนะในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม ตามด้วยต้นนี้ฮะนะ นะลำนารายครับ ลำนารายครับผมนะทำให้กิ่งมีกิ่งแล้วนะทั้งหมดสี่ช่อแล้วครับผมนะไปเลี้ยงให้น้องโตให้น้องงามกันได้เลยครับผมนี่ลำนารายครับผมนะตามด้วยต้นนี้ฮะ นะ
เจริญมงคล
เจริญมงคลนะ เจริญมงคลฟอร์มใหญ่ๆใบใหญ่ๆแบบนี้ครับนะยิ่งกัดสียิ่งสวยแน่นอนครับสำหรับเจริญมงคลนะฮะนะเอาไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสำหรับเจริญมงคลนะนะไม้สวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟกันเลยทีเดียว อ่ะ สมุทรสงครามครับนะตับจังหวัดนี่จะแพงมากนะแต่เราให้ไปในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับนะตับจังหวัดฮะนี่อ่ะไปเลี้ยงดูกันต่อได้เลยครับสมุทรสงครามครับผมต้นนี้ฮะแล้วตามด้วยนี่ฮะท่าช้างครับนะท่าช้างนี่ใบเขาจะยาวนะนะยิ่งนี่ฮะนะไปเปลี่ยนกระถางให้น้องได้เลยครับเพราะว่าน้องนี่พร้อมที่จะโตแล้วฮะรากเต็มกระถางหมดแล้วของนายหัวนะครับผมนะนะอ่ะอยากให้ดูนิดนึงนะดูนะอ่ะ นี่ครับเป็นไงฮะนะ แย้มแย้มก็พอนะครับผมนะอย่าดึงขึ้นมาเยอะอ้าวนะครับท่าช้างครับผม ตามด้วยต้นนี้ฮะ กวักทองคำครับผมวันนี้สายเหลืองเยอะนะใครชอบสีเหลืองๆนะครับผมกวักทองคำครับผมนะสวยงามกันเลยทีเดียวครับนะกวักทองคำตามด้วยนี่ฮะชัยเสนฮะ ชัยเสนใบส้มๆใบสวยๆแบบนี้ครับชัยเสนฮะนะเอาไปครับผมนะ คุณอยากได้ต้นไหนคุณโทรมาบอกได้เลยครับนะแล้วเราจะจัดให้อย่าดูเพลินจนลืมจดชื่อนะครับจดชื่อให้นายหัวด้วยนะต้นนี้เสริมสมฤดีฮะสมฤดีครับผมนะเอาไปครับนะในราคาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งครับ คุณอยากได้แบบสวยๆครับ วันนี้เราจัดให้นะครับผมนะ เพื่อให้ได้ไปจัดหน้าบ้านให้มันสวยให้มันงามนะ ในช่วงปีใหม่นะนะอ๋อเศรษฐีจอมทองครับนี่เป็นไง เศรษฐีจอมทองครับสำหรับคนที่ชอบแบบนี้ฮะนะ เอาเศรษฐีเข้าบ้านนะรับปีใหม่กันครับผมนะ ส่วนต้นนี้ครับ สายรุ้งสยามฮะสายรุ้งสยามเนี่ยหลายคนเอาไปทำรั้วบ้านได้สบายๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับสายรุ้งสยามฮะนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ แล้วต้นนี้ครับ นครหลวงมา ไม่ต้องไปถึงอะไรนะ นครหลวงภูหินร่องเกล้าจังหวัดอะไรนะ อ่ะ
พิษณุโลก
พิษณุโลกฮะนครหลวงก็อยู่พิษณุโลกฮะ <laughs> นะเอาเอาไปเลยครับ นครหลวงครับผมนะ ส่วนต้นนี้ฮะแดงมงคลครับแดงมงคลนี่หายากพี่น้องเอ๋ยรีบฟ้าไว้นะครับผมนะแล้วสีเขากัดสวยมากนะแดงมงคลครับผมอ่ะต้นต่อมาครับ ต้นนี้ เศรษฐีตลิ่งชันนะเศรษฐีตลิ่งชันครับใบกลมๆฮะยิ่งกัดสียิ่งแดงนะเศรษฐีตลิ่งชันครับผมนะตามด้วยนี่ฮะบางกอกครับ บางกอกนี่เป็นไม้โตไวนะแล้วจะกัดเป็นสีแดงครับผมนะนี่บางกอกครับผมนะอ่ะนี่สวยๆแบบนี้ฮะแล้วก็โตไวมากนะบางกอก นะแล้วนี่ฮะต้นสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับผมนะเติมเงินครับฟอร์มพุ่มแบบนี้ฮะสวยๆเอาไปเลยครับในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับวันนี้สิบแถมหนึ่งกันไปเลยฮะไม้สวยๆแบบนี้คุณจะพลาดได้อย่างไรครับ ในเมื่อว่าเรานั้นตั้งใจที่ให้คุณนะครับผมนะเพื่อได้ไปไม้สวยๆต้อนรับปีใหม่นะครับผมนะนี่สวยๆแบบนี้ครับอย่าลืมนะฮะใครที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามไว้ครับนะแล้วใครเห็นว่าคลิปนี้ดีครับกดแชร์ให้ไว้เลยครับเพื่อเพื่อนๆของคุณนั้นจะได้ไม้สวยไม้งามพร้อมกับคุณเลยเดี๋ยววันนี้นายหัวมหาชัยต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม